ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงออกทะยานด้วยความเร็วสูงเขาตรงมายังพื้นที่ด้านนอกเขตแดนมรณะปีศาจมังกรและเมื่อเข้ามาใกล้เขาก็ต้องประหลาดใจกับสิ่งที่แลเห็น ในครั้งก่อนเขามองเห็นว่าเขตแดนมรณะปีศาจมังกรมีลักษณะเป็นสีดำและความรกร้างว่างเปล่ามันเป็นแนวเทือกเขาที่ทรุดตัวทั่วพื้นที่เต็มไปด้วยก้อนหินขนาดใหญ่อยู่ทุกแห่งหน แต่ยามนี้เขามองเห็นฝูงชนจำนวนนับไม่ถ้วนที่กำลังทำการขุดค้นไปทั่วบริเวณและก้อนหินขนาดใหญ่ที่เคยเรียงรายอยู่เต็มพื้นที่ก็เริ่มถูกทำลายไปเรื่อยๆข้าอยากรู้จริงๆว่าตราประทับเทพกลั่นสวรรค์ทรงพลังเพียงใดเฉินเซี่ยงรุกเข้าไปในเขตแดนพร้อมกับเร่งความเร็วมากขึ้น ยามนี้เขาไม่รู้เลยว่าต้องใช้วิธีการใดจึงจะทำให้ค้นพบสมบัติพลังเหล่านั้น เขาได้ยินมาว่าคนของพระราชวังมังเกรินนภาค้นพบสมบัติพลังได้อย่างรวดเร็วแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือโชคช่วยมันชัดเจนแล้วว่าพวกมันสมควรมีวิธีการสื่อสัมผัสถึงการมีอยู่ของอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์ ผู้คนจำนวนมากยังไม่กล้ารุกล้ำเข้าไปด้านในเขตแดน ดังนั้นพวกเขาจึงลงมือขุดค้นอยู่ทางด้านนอกสำหรับผู้ที่กล้ารุกล้ำเข้าไปยังเขตแดนด้านในส่วนใหญ่มักเป็นเทวะอมตะหรือไม่ก็เป็นผู้ที่มากด้วยความสามารถ เฉินเซี่ยงสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง ประมุขนิกายเต๋าต้นกำเนิดแสดงความเห็นเกี่ยวกับเขตแดนมรณะปีศาจมังกรอย่างไรบ้าง ปรมาจารย์หวังไม่รู้ถึงสิ่งแวดล้อมภายนอกสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทำให้เขาเป็นกังวลอยู่ไม่น้อย ดังนั้นเขาจึงสอบถามกับเฉินเซี่ยงเช่นนี้ อันที่จริงตอนนี้ข้าอยู่ในเขตแดนมรณะปีศาจมังกรแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นถ้อยคำของเขาทำให้ปรมาจารย์หวังถึงกับเงียบงันไปในฉับพลันแน่ล่ะว่าปรมาจารย์หวังต้องการสาปแช่งเสียเดี๋ยวนั้นแต่เขากำลังพยายามระงับถ้อยคำหยาบคายเอาไว้ในจิตใจ อาวุโสหวังท่านไม่ต้องกังวลไปประมุขนิกายเต๋าต้นกำเนิดได้ส่งเสริมให้สาวกมาที่นี่เช่นกัน ปัจจุบันเทวะอมตะหลายคนกำลังนำพาลูกศิษย์ออกเดินทางมาที่นี่เฉินเซี่ยงกล่าวข้าได้ยินว่าคนของพระราชวังมังกรเห็นพาพานได้ค้นพบอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์จากเขตแดนมรณะปีศาจมังกรและอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์ชิ้นนั้นก็คือตราประทับเทพกลั่นสวรรค์ ปรมาจารย์หวังเงียบงันไปครู่ดูเหมือนเขาพยายามเรียบเรียงถ้อยคำและสะกดกลั้นอารมณ์ขุ่นเคืองครั้นแล้วเขาก็กล่าวขึ้นว่าเท่าที่ข้ารู้มาเขตแดนมรณะปีศาจมังกรเป็นสถานที่ที่อันตรายอย่างยิ่ง ดังนั้นเจ้าต้องระวังให้มากที่สุด ข้ารู้อยู่แล้วน่า เฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะ ปัจจุบันท่านอยู่กับข้าหากข้าตายท่านเองก็จะตกตายไปด้วยแน่นอนว่าข้าไม่คิดลากท่านมาตกตายไปด้วยกันอยู่แล้ว เจ้ารู้ถึงประเด็นนี้ด้วยหรือนี่ ข้าคิดว่าเจ้าลืมไปแล้วเสียอีกปรมาจารย์หวังบังคับรอยยิ้มก่อนจะกล่าวถามขึ้นว่าจริงสิเจ้าบอกว่าคนของพระราชวังมังกรเห็นพาพานได้รับตราประทับเทพกลั่นสวรรค์ไปแล้วเจ้าพอรู้ไหมว่ามันเป็นใคร ข้าไม่รู้ เฉินเซี่ยงเองก็อยากรู้เช่นกันว่าชายคนนั้นเป็นใครแต่เขายังไม่ได้ทำการสืบค้นเรื่องนี้ข้าได้ยินว่ามันเป็นคนที่ขี่หลังค้างคาวมังกรเป็นพาหนะ คนที่ขี่หลังค้างคาวมังกรเป็นพาหนะงั้นหรือ ปรมาจารย์หวังอุทานขึ้นไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเป็นชายคนนี้จริงๆหลายคนอาจไม่รู้จักตัวตนของมัน แต่ข้ารู้ดีว่ามันเป็นใคร อย่าบอกนะว่าท่านเคยรู้จักกับมันมาก่อน เฉินเซี่ยงไม่นึกเลยว่าปรมาจารย์หวังจะรู้จักกับผู้เชี่ยวชาญของพระราชวังมังกรนภา ใช่แต่ไม่มีใครรู้ชื่อจริงของมัน มันมีฉายาว่าเทวะค้างคาวอมตะมันเป็นบุคคลที่มีความแข็งแกร่งอย่างเหลือล้นส่วนค้างคาวมังกรที่ใช้เป็นพาหนะก็เป็นอสูรร้ายมังกรสายพันธุ์พิเศษที่มีความแข็งแกร่งอย่างที่สุดค้างคาวมังกรตัวนั้นมีอำนาจพลังเพียงพอที่จะต่อสู้กับเทวะอมตะได้ปรมาจารย์หวังกล่าวขึ้นในครั้งอดีตข้าต้องการกลั่นปรุงเม็ดยาชนิดหนึ่งที่จำเป็นต้องใช้โลหิตค้างคาวมังกรเป็นส่วนผสมสำคัญ ดังนั้นข้าจึงออกเสาะหาจนกระทั่งได้พบกับชายคนนี้หลังจากนั้นข้ากับมันได้ตกลงกันว่าจะแลกเปลี่ยนโลหิตค้างคาวมังกร ด้วยผลึกเต๋าจำนวน50 ล้าน ในครั้งนั้นข้าส่งผลึกเต๋าให้มันแล้วแต่ไม่นึกเลยว่ามันจะเป็นคนฉ้อฉลเพราะจู่ๆมันโก่งราคาเสียอย่างนั้นมันบอกว่าข้าต้องจ่ายให้มันทั้งหมด70 ล้านผลึกเต๋าจึงจะได้รับโลหิตค้างคาวจำนวน1ถัง แล้วหลังจากนั้นท่านทำอย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างใจจดจ่อ ข้ายกเลิกการแลกเปลี่ยนและขอผลึกเต๋ากลับคืนทันทีแต่แล้วมันก็เปิดฉากโจมตีข้าพร้อมกับยึดผลึกเต๋าของข้าไป ภายหลังเป็นประมุขนิกายเติ้นกัมตินที่ออกหน้าทำให้ข้าได้รับผลึกเต๋ากลับคืนเฮออกล่าวจบปรมาจารย์หวังถอนหายใจยาวมันถือเป็นความอัปยศที่สุดในช่วงชีวิตของข้าเลยก็ว่าได้ยังดีที่มันไม่ได้เผยแพร่เรื่องนี้ส่วนข้าก็พูดถึงเรื่องนี้กับคนสนิทเท่านั้น อาวุโสหวังนอกจากนี้แล้วท่านยังมีข้อมูลเกี่ยวกับอีกหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามต่อ มันเป็นตกเป็นเป้าหมายของนิกายเทพกลั่นสวรรค์เนื่องจากมันเล่นงานเทวตาแห่งถิ่นแกล่งเทนคล้านทัทพิคลานคลานคลายุ่นเส้นคลาคล้าวคลาน่านคลาน่านคลาพร้อมกับที่ปล้นชิงอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์ไป ในครั้งนั้นพระราชวังมังกรเหินภากังวลว่านิกายเทพกลั่นสวรรค์จะเปิดสงครามจึงได้ประกาศว่าขับไล่มันออกจากพระราชวังมังกรเหินภาไปแล้ว แต่ผ่านไปได้สักพักเทวะค้างคาวอมตะก็ได้กลับเข้าสู่พระราชวังมังกรนภาอีกครั้ง ปรมาจารย์หวังกล่าวอย่างต่อเนื่องว่าข้าได้ยินมาว่าพระราชวังมังกรนภาให้ความสำคัญต่อเทวะค้างคาวอมตะอย่างยิ่งทำให้พระราชวังมังกรนภายินยอมจ่ายสิ่งชดเชยแก่นิกายเทพกลั่นสวรรค์เป็นมูลค่ามหาศาลเพื่อลบล้างความเกลียดชัง ครั้นแล้วเฉินเซี่ยงจึงกล่าวขึ้นด้วยแววตาเปล่งประกายว่าเทวะค้างคาวอมตะสามารถค้นพบอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์ได้อย่างรวดเร็วนั่นหมายความว่ามันไม่ได้ค้นหาด้วยการคาดเดา เมื่อครู่ท่านพูดว่ามันมีอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์ใช่หรือไม่ มันคือตรีศูลขนาดใหญ่ที่เรียกว่าตรีศูลเทพกลั่นสวรรค์ ในครั้งนั้นเทวะค้างคาวอมตะเย่อหยิ่งมากจริงๆมันพูดกับเทวอมตะคนดังกล่าวตรงๆเลยว่าตรีศูลเล่มนั้นเหมาะสมกับมันมากที่สุดเมื่อกล่าวจบมันก็ทำการแย่งชิงทันทีปรมาจารย์หวังกล่าวขึ้นเห็นทีว่านี่คือนิสัยส่วนตัวของมันข้าเองก็ถูกมันปล้นชิงมาก่อนยังดีที่มันเล่นงานข้าไม่กี่กระบวนท่า ดูเหมือนมันบ้าบิ่นเอาเรื่อง เฉินเซี่ยงอดหัวเราะเป็นไปไม่ได้หลังจากนั้นเขาก็ได้เตรียมการทดลองบางอย่างเพื่อดูว่าจะค้นหาอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์ได้หรือไม่ ปัจจุบันตราเทพกลั่นสวรรค์ได้หลอมรวมเข้ากับกายเนื้อของเขาแล้ว ดังนั้นเขาจึงทดลองสื่อสัมผัสด้วยการปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์กลั่นสวรรค์ออกมาเล็กน้อยเพียงไม่นานเขาก็ได้พบสัมผัสกับบางสิ่งอย่างแม้ว่ามันมีระยะทางค่อนข้างห่างไกลแต่ทว่าเขาสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจน เมื่อระบุถึงตำแหน่งได้ชัดเจนเฉินเซี่ยงจึงออกทะยานไปด้วยความเร็วสูงสุด เฉินเซี่ยงมองเห็นว่าพื้นที่ส่วนลึกของเขตแดนมรณะปีศาจมังกรเต็มไปด้วยปราณพลังสีดำที่ผันผวนรุนแรงมันก่อตัวเป็นดั่งพายุคลั่งพัดพาไปทั่วหนแห่ง ผ่านไปครึ่งชั่วยามเฉินเซี่ยงก็ได้เข้าใกล้อุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์มากขึ้นทุกขณะแต่เมื่อเขาจวนจะเข้าถึงจุดหมายกลับได้พบเห็นร่างเงาสีดำขนาดมหึมา เขาพยายามเพ่งสังเกตมันอยู่ครู่ครั้นจึงตระหนักได้ว่าร่างเงาสีดำนั้นมีคู่ปีกขนาดใหญ่ยักษ์ย้ายที่สำคัญมันกำลังบินอยู่กลางอากาศ ค้างคาวมังกร เฉินเซี่ยงตกตะลึงขีดสุดเขาไม่คาดหวังว่าจะพบเจอเทวะค้างคาวอมตะแห่งพระราชวังมังกรเหินภาภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ค้างคาวมังกรมีขนาดมหึมามันดูเหมือนบ้านหลังใหญ่ที่ทาสีดำเอาไว้ยังไงอย่างนั้นร่างกายของมันมีลักษณะเป็นมังกรแต่ทว่ามีขนสีดำปกคลุมทั่วร่างตลอดไปจนถึงคู่ปีกขนาดใหญ่ ทันใดนั้นค้างคาวมังกรก็ได้อ้าปากกว้างครั้นจึงพ่นเปลวเพลิงสีดำเข้าแผดเผาเนินเขาเบื้องล่าง เห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็รีบหาที่ซ่อนตัวอย่างไม่รอช้าเขารู้ดีว่าค้างคาวมังกรและเทวะค้างคาวอมตะมีความแข็งแกร่งมากพวกมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เขาจะเอาชนะได้เลยจริงๆเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมข้าต้องมาเจอชายคนนี้ด้วย เฉินเซี่ยงนึกสบถในใจยามนี้เขามองเห็นเทวะค้างคาวอมตะแล้ว เทวะค้างคาวอมตะนั่งอยู่บนหลังค้างคาวมังกรมันสวมชุดคลุมสีดำพร้อมกับสวมหน้ากากตัวตลกปิดบังใบหน้าเอาไว้ในฝ่ามือของมันกำลังถือตราประทับสีทองอร่ามเข้าใจได้ทันทีว่ามันสมควรเป็นตราประทับเทพกลั่นสวรรค์ในตำนาน ใครกันที่กำลังซ่อนตัวอยู่ จู่ๆเทวะค้างคาวอมตะก็ได้ตะโกนขึ้น เสียงของมันเรียวแหลมราวกับเสียงเด็กน้อยก็มีปาน อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆหากไม่รีบเผยตัวออกมาก็อย่าตำหนิที่ข้าไม่สุภาพเทวะค้างคาวอมตะกล่าวตะโกนด้วยเสียงเจ้ยแจ้ว ยามนี้เฉินเซี่ยงไม่กล้าปรากฏตัวขึ้นเพราะเทวะค้างคาวอมตะมีความแข็งแกร่งมากหากว่าเขาเผยตัวออกไปเขาก็อาจถูกมันฆ่าตายในฉับพลันแม้ว่าเสียงของมันจะฟังดูเหมือนเด็กน้อยก็ตามที เฉินเซี่ยงกำลังคิดว่าเทวะค้างคาวอมตะสมควรรู้เพียงแค่ว่าตัวเขาอยู่ในบริเวณใกล้เคียงแต่ไม่สามารถระบุถึงตำแหน่งได้แน่ชัด ดังนั้นเขาจึงไม่กังวลว่าจะถูกฝ่ายตรงข้ามโจมตีและยังคงหลบซ่อนตัวต่อไป อันที่จริงเทวะค้างคาวตะรับรู้การมีอยู่ของเฉินเซี่ยงจากค้างคาวมังกรที่มันขี่หลังอยู่เท่านั้นสำหรับตัวมันเองไม่สามารถรับรู้การมีอยู่ของเฉินเซี่ยงได้เลย ยามนี้เฉินเซี่ยงกำลังลอยตัวอยู่กลางอากาศ แต่แล้วจู่ๆค้างคาวมังกรกลับหันหลังพร้อมกับออกทะยานตรงมาที่ตำแหน่งของเขาเห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็ถึงกับใจหล่นวูบและเมื่อตั้งสติได้เขาจึงเร่งเปิดทางผ่านมิติปรากฏตัวอีกครั้งในทิศทางตรงข้ามจากตำแหน่งเดิม หลังจากที่เขาย้ายตำแหน่งค้างคาวมังกรก็หันกลับมาและพุ่งมาหาเขาอีกครั้งเห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงตระหนักได้ทันทีว่าค้างคาวมังกรสามารถระบุถึงตำแหน่งของเขาได้ อาฝูเร็วเข้ารีบจับตัวมันให้ได้ เทวะค้างคาวอมตะตะโกนสั่งทันใดนั้นค้างคาวมังกรจึงได้เร่งความเร็วมากขึ้นแต่ไม่ถือว่ามันมีความเร็วมากมายนักเทียบได้กับการเหาะเหินของผู้เชี่ยวชาญทั่วๆไป ครั้นแล้วเฉินเซี่ยงจึงปลดปล่อยสามร่างแยกออกมาก่อนจะควบคุมให้แยกย้ายไปแต่ละทิศทางทันทีนั้นค้างคาวมังกรก็ต้องหยุดชะงักด้วยความงงงัน ฮ่าฮ่ามันรับมือได้ง่ายดายเสียเหลือเกิน เฉินเซี่ยงยิ้มเยาะในใจครั้นจึงเปิดใช้งานเนตรแก่นวิธีตรวจสอบเนินเขาเบื้องล่าง เพราะเมื่อครู่ค้างคาวมังกรปลดปล่อยเปลวเพลิงเข้าแผดเผาก็สมควรมีสิ่งใดซ่อนอยู่ในนั้น หรืออุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์จะอยู่ข้างใน เฉินเซี่ยงตั้งข้อสงสัยยามนี้เขาไม่กล้าปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์กลั่นสวรรค์เพื่อทำการสื่อสัมผัสเพราะมันอาจทำให้เทวะค้างคาวอมตะค้นพบตำแหน่งของเขา อาฝูเผาเนินเขาต่อไปไม่ต้องสนใจชายคนนั้นคิดว่ามันไม่ได้มีความแข็งแกร่งอย่างไรนักมิฉะนั้นมันจะไม่หลบซ่อนตัวเช่นนี้เทวะค้างคาวอมตะแค่นเสียงใสก่อนจะสั่งการให้ค้างคาวมังกรบินกลับไปยังตำแหน่งเดิม ยามนี้เฉินเซี่ยงไม่กล้าเข้าใกล้เนินเขาลูกนั้นเนื่องจากเทวะค้างคาวอมตะและค้างคาวมังกรตัวเขื่องกำลังเฝ้าอยู่ที่นั่น อาวุโสหวังเทวะค้างคาวอมตะเป็นอย่างไรกันแน่ ข้าพบกับมันแล้วแต่เท่าที่สังเกตก็ดูเหมือนมันไม่ใช่คนพาลอย่างที่ท่านเคยบอก เฉินเซี่ยงถามขึ้นเขาได้ยินเสียงที่ฟังดูคล้ายเด็กน้อยนอกจากนี้มันยังมีบุคลิกแปลกๆจนดูเหมือนคนติงต๊องเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่เคยได้ยินมามันก็ทำให้เขารู้สึกสับสนยิ่งนัก มันยังเป็นเด็กน้อย เจ้าพบเจอมันจริงหรือนี่ อย่าได้สร้างความขัดแย้งกับมันเชียวหากว่าเจ้าไม่สร้างความขุ่นเคืองมันก็จะไม่ทำอะไรเจ้า ถ้อยคำของปรมาจารย์หวังทำให้เฉินเซี่ยงต้องนิ่งงันไปครู่ เนื่องจากเทวะค้างคาวอมตะผู้กล้าแกร่งแท้จริงแล้วกลับเป็นเด็กเสียอย่างนั้น แน่นอนว่าเทวะค้างคาวตะผูนี้มีอายุไม่น้อยแล้วเห็นชัดว่ามีสาเหตุบางอย่างที่ทำให้มันเป็นเด็กเช่นนี้ ปรมาจารย์หวังเตือนว่าไม่ควรเข้าไปใกล้เทวะค้างคาวอมตะแต่คิดหรือว่าเฉินเซี่ยงจะเชื่อฟังคำเตือนของผู้เฒ่ารายนี้ ต้องทราบด้วยว่าก่อนหน้านี้ปรมาจารย์หวังย้ำเตือนไว้ว่าอย่าเข้ามาในเขตแดนมรณะปีศาจมังกรแห่งนี้เด็ดขาดแต่ปัจจุบันเขาก็อยู่ในส่วนลึกของเขตแดนแล้ว เทวะค้างคาวอมตะท่านกำลังค้นหาอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์อย่างนั้นหรือ แล้วใต้เนินเขาลูกนี้มีอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์อยู่ใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวผ่านกระแสจิตไปยังเทวะค้างคาวมอมตะ ใช่แล้วเจ้าเป็นกันใครกันแน่ อย่าเอาแต่หลบหลบซ่อนๆรีบเผยตัวออกมาเดี๋ยวนี้ เมื่อเทวะค้างคาวอมตะได้ยินเสียงของเฉินเซี่ยงมันก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียวเป็นเพราะมันรู้ว่ามีคนอยู่ใกล้เคียงแต่ไม่สามารถค้นพบได้สิ่งนี้ชวนให้มันรู้สึกหงุดหงิดไม่น้อย เมื่อครู่ก่อนท่านกล่าวได้ถูกต้องแล้วเป็นเพราะข้าอ่อนแอและไม่มีความแข็งแกร่ง ดังนั้นข้าจำเป็นต้องหลบซ่อนตัวเอาไว้ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นข้าเกรงว่าหลังจากปรากฏตัวขึ้นท่านจะลงมือสังหารข้า เฮ้อเทวะค้างคาวอมตะผู้นี้ไม่เคยลงมือกับผู้บริสุทธิ์เทวะค้างคาวอมตะแค่นเสียงด้วยอารมณ์หงุดหงิดรีบออกมาสักทีสิโว้ยเจ้ามองเห็นข้าอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้มันไม่ยุติธรรม ได้ยินเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็ต้องหัวเราะในความติงต้องของเทวะค้างคาวอมตะผู้นี้อย่างลับๆแต่ท่านกำลังสวมหน้ากากอยู่ข้าเองก็ไม่ได้เห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของท่านเช่นกันข้าคิดว่าพวกเรามีความเท่าเทียมกันเฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะ ไม่ถูกต้องเพราะเจ้ามองเห็นอาฟูของข้าอีกทั้งยังมองเห็นว่าข้าอยู่ตรงไหนยิ่งกว่านั้นเจ้ายังมองเห็นร่างกายของข้าด้วยแต่ข้าไม่รู้ว่าเจ้าอยู่ตรงไหนข้าไม่เห็นร่างกายของเจ้ารวมไปถึงอสูรที่เจ้าใช้เป็นพาหนะเทวะค้างคาวอมตะกล่าวด้วยอารมณ์หงุดหงิดใจเต็มที แล้วมันสำคัญตรงไหน ถึงอย่างไรข้าก็ไม่สามารถเอาชนะท่านได้ข้าไม่ได้มีความแข็งแกร่งที่คุกคามท่านได้เลย ด้วยความอยากรู้เห็นข้าก็แค่อยากดูท่านขุดค้นอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์เท่านั้น เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นทันทีนั้นเทวะค้างคาวอมตะจึงควบคุมค้างคาวมังกรให้หยุดการแผดเผาเนินเขาในฉับพลัน เช่นนั้นข้าจะหยุดมือทีนี้เจ้าจะไม่ได้เห็นอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์แล้วเห็นทีว่าเจ้าคงต้องอกแตกตายด้วยความอยากรู้เห็นเทวะค้างคาวอมตะกล่าวอย่างเย่อหยิ่งด้วยน้ำเสียงเจ้ยแจ้ว ก็ได้ลาก่อน กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็เงียบลง เทวะค้างคาวอมตะอย่างเชิงอยู่ครู่ครั้นแล้วมันก็เกาหัวด้วยความงุ่นง่านก่อนจะตะโกนขึ้นว่าไอ้บ้าเอ๋ยเจ้าเป็นใครกันแน่ฟ้าทั้งที่อ่อนแอแต่วิธีการซ่อนอำพรางของเจ้ามันแยบยลเสียจนอาฝูไม่สามารถค้นพบได้ ขณะนี้เฉินเซี่ยงยังคงไม่กล่าวสิ่งใดเขาตั้งใจปั่นประสาทเพื่อทำให้เทวะค้างคาวอมตะเกิดความอยากรู้เห็นอย่างที่สุด ผ่านไปอีกครู่เทวะค้างคาวอมตะจึงกล่าวขึ้นว่าข้ารู้ว่าเจ้ามีอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์เพราะข้าสื่อสัมผัสได้ นั่นหมายความว่าเจ้าเองก็กำลังค้นหาอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์เช่นกัน55เสียใจด้วยอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์ชิ้นนี้เป็นของข้าแล้วเจ้าไม่มีทางได้รับมัน55ที่ไหนกัน ข้าไม่ได้ต้องการมันเลยด้วยซ้ำเพราะอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์ที่ข้ามีอยู่ทรงพลังอย่างยิ่งข้าก็แค่อยากรู้ว่าอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์ชิ้นนี้มีหน้าตาเป็นอย่างไรก็เท่านั้นคิดว่าท่านรีบขุดมันขึ้นมาจะดีกว่า เฉินเซี่ยงกล่าวปนน้ำเสียงหัวเราะอันที่จริงข้ามีเวลาเหลือเฟือแต่ท่าน ฮือหากว่าคนของนิกายเทพกลั่นสวนสวรรค์มาถึงบางทีพวกเขาอาจค้นพบว่าตรงนี้มีอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์อยู่ อย่ามาหลอกข้าเสียให้ยาก ตอนนี้ข้ามีอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์อยู่กับตัวสองชิ้นย่อมเหนือกว่าเจ้าอีกทั้งข้ายังสังเกตได้ว่าอุปกรณ์เทพของเจ้ามีพลังศักดิ์สิทธิ์กลั่นสวระเบาบางนั่นหมายความว่ามันอ่อนแอแต่อุปกรณ์เทพกลิ่นสวรรค์ทั้งสองชิ้นมีพลังศักดิ์สิทธิ์กลั่นสวรรค์ที่แข็งแกร่งมากเทวะค้างคาวอมตะกล่าวขึ้น เพียงเพราะพลังศักดิ์สิทธิ์กลั่นสวรรค์เบาบางแต่ไม่ได้หมายความว่าอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์จะอ่อนแอเฉินเซี่ยงแย้งขึ้นทันที หรือเราจะมาเปรียบเทียบกันดู หากเจ้าชนะข้าจะยกอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์ให้แก่เจ้าเทวะค้างคาวอมตะกล่าวขึ้นข้ารับรองว่าจะไม่ทำร้ายเจ้าเพราะข้าไม่ใช่คนประเภทนั้น แต่ข้าเคยได้ยินเรื่องไม่ดีของท่านมาไม่น้อยบอกเลยว่าข้าไม่ไว้ใจท่านเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น แล้วเจ้าเคยได้ยินว่าข้าเข่นฆ่าคนอื่นๆหรือเปล่า แน่นอนว่าไม่มี แม้ว่าข้ารังแกผู้อื่นเป็นบางครั้งแต่อย่างน้อยข้าก็ไม่เคยฆ่าใครเทวะค้างคาวอมตะกล่าวขึ้น เฉินเซี่ยงปรึกษาเรื่องนี้กับปรมาจารย์หวังซึ่งปรมาจารย์หวังก็ครุ่นคิดอยู่ครู่ก่อนจะบอกกับเฉินเซี่ยงว่าแม้ว่าเทวะค้างคาวอมตะเป็นคนพาลและรังแกผู้อื่นอยู่บ่อยครั้งแต่มันก็ถือว่ามีความเมตตาต่อคนอื่นๆอยู่ไม่น้อยเพราะเขาไม่เคยได้ยินว่ามันลงมือสังหารผู้ใดเลยจริงๆหากจะเปรียบเทียบกันด้วยอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์เห็นทีว่ามันจะไม่มียุติธรรม เนื่องจากอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์จะแข็งแกร่งหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานเป็นหลักเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นดังนั้นเราจะต้องผลัดเปลี่ยนกันใช้งานอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์ของอีกฝ่ายเพื่อดูว่าใครจะใช้งานได้ดีกว่ากัน ไม่ใช่เรื่องดีเมื่อครู่ก่อนเจ้าพูดเองว่าอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์จะแข็งแกร่งหรือไม่ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งผู้ใช้งานและด้วยความแข็งแกร่งของข้าย่อมทำให้แสดงพลังของอุปกรณ์เทพกลั่นสวรรค์ได้มากกว่าอย่างแน่นอนเทวะค้างคาวอมตะกล่าวขึ้นแบบนั้นข้าจะได้เปรียบเจ้า เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าเทวะค้างคาวอมตะผู้นี้เป็นบุคคลที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยและเมื่อเขานึกตรองอยู่ครู่จึงตัดสินใจปรากฏตัวขึ้น ตราประทับเทพกลั่นสวรรค์ที่อยู่กับท่านเป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับข้ามากจริงๆเพราะมันเหมือนกับอุปกรณ์เทพที่ข้ามีอยู่กล่าวจบเฉินเซี่ยงจึงควักตราประทับจักรพรรดิเทพออกมา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ